โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผมนุ้ย072นะครับนี่ได้อยู่กันกับLOL นะฮะนี่อยู่กับสหายทั้งสองตัวนะฮะ
โหเรียกตัวเลยเหรอวะ
เรียกเป็นตัวเลยเหรอ
ให้เกียรติหน่อยก็ได้มั้ง โอ้โหไม่ให้เกียรติพวกกูเลย
เรียกเป็นตัวเลย
อยู่กับแบงค์ซาซา072แล้วก็เบสโกทีเฮดนะฮะ
อันนี้ก๊อปลิขสิทธิ์พี่นุ้ยเข้ามา ซื้อลิขสิทธิ์มา5 บาท
นะ ทุย
5 บาท
อันนี้คือเพื่อนที่โรงเรียนนะฮะเราจะไม่คุยถึงเรื่องโรงเรียนใช่ไหมฮะ
โอเควันนี้เราคุยเรื่อง L อย่างเดียวพอ
ครับผม
อะไร
โหทำไมคอมกากจังเบ้เลย 9% เองเนี่ย
ใช่เหรอเบส62แล้วนะ
เออ เห็นเปอร์เซ็นต์
อยากจะบอกว่าตอนนี้มึงอะแบงค์ 19% อยู่
เอากู 100%แล้วเนี่ยกูเห็นตัวเองเนี่ย
ฮะ
โอ้ต่างคนต่างไม่เหมือนกัน
กูเท่าไหร่อ่ะกูเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เออกูก็
กูเท่าไหร่แล้ว
มึง100เต็มเลยมึงโผล่รูปขึ้นมา100
100%
พ่อกูเล่นแอร์การ์ดนะเนี่ย
เต็มเลยกูเห็นอ่ะ เหรอมึงแบบตอนแรกมันไม่มีรูปนะพอโผล่รูปขึ้นมา100เต็มเลย
เขาเรียกว่า
โอ้โห
รวดเร็วทันใจ
ไม่ธรรมดา
รวดเร็วทันใจ ไม่ธรรมดาแล้วคนคนนี้ ยาโซเล่นไม่โหดทำไงดีเบส
ก็เล่นให้โหดสิ
มาสเตอร์ยี
ไม่มัน
เอ้ยเดี๋ยวมาแป๊บ
ไอ้คุณลุงปืนใหญ่นี่หว่าถ้าทางจะโหด
เอ้ยเดี๋ยว อันนี้บอทระดับกลางก็น่าจะโหดใช้ได้แต่เบส
โอ้เบสเออก็โอ้โหระดับกลางนี่ เดี๋ยว ยิงบีมล้างโลกไป สะอาดเลย
อ่ะเบสมายังเบส
นี่เบสพี่เบสกูขึ้นแล้วปึ๊ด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 80แล้วฮะ
80%แล้ว 100แล้ว
เบส กูเห็นเบสร้อยเลย
เยส มาแล้ว100 แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ไอ้กูเล่นฟาร์มนะเว้ย
เยส เบสมึงอย่าฟาร์มดินุ้ยนุ้ยไปล่างกับกูปะ
กูไปกลางเสียใจ
โอ้ยยังงั้นกูกลาง จริงๆกูกลางก็ได้นะเนี่ย
ไปแล้วลาก่อน
อย่าคิดอย่าคิดกูขอไปกลางออกไป อย่ามายุ่งกับกู
มึงวิ่งเร็วกว่ามึงได้เปรียบอยู่แล้วนุ้ยยังไงก็ได้
ใช่เหรอ
โอ้เบสแม่งล่างเฟี้ยวอ่ะ
กูชอบตอนกลับบ้านเว้ยดูดิ
อะไรวะ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ดูดิ
รู้สึกเหมือนไอ้ยาสุโอะจะไม่ให้กูมาแล้วมึงไปทำอะไรกันเลนล่างมอส
โอ้เลือดสด
อะไรกูบอกกูฟาร์มเออ
เออกูรอมึงก็ได้ไอ้ยาสุโอะเอาเลนกลางไปก็ได้
ไอ้นุ้ยอยู่คนเดียวไหวป่ะกูจะได้ขึ้นไปช่วยเดี๋ยวกูขึ้นไปช่วยไอ้ยี่นุ้ยดีกว่า
เฮ้ยมึงอยู่คนเดียวนะเว้ย
เออแบงค์มาช่วยกูเถอะ
เอ้ยกูซื้อของผิดชิบหายละ
เฮ้ยมินเนี่ยนอย่าเพิ่งออกเอาเบสเอา
กูซื้อ skill มาผิดนะเนี่ย
เฮ้ยกูซื้อของผิด
ซื้อของผิด
อุ้ยอุ้ยเย็นเคโอ้โหนุ้ยนุ้ยมึงดู
อะไร
เย้ท่าวาร์ปโคตรเฟี้ยว
โอ้แบงค์รีบมาหากูเฮ้อะ
กูก็กำลังเดินอยู่เนี่ยโอ้โหมึงคิดว่ากูเดินเร็วเหรอฮะเนี่ยเดินอยู่เนี่ย
เบสใน skin ใช่ไหมน่ะ
รักน้อย
อือ
เออกูหาแล้วไอ้เหี้ยแม่งแปลก
ซื้อมาตอนลดราคา
โอ้โหถ้าตัวจริง มันจะเป็นเหมือนกับปีศาจอะ เบสมึงเติมไปไหนเนี่ยฮะ
เติมไป177ด้านน้ำ
ๆอืม
ตามนั้น
เพื่อนกูมันเติมไปมากสุด 2,000 เลยยังไม่ ได้อวตารไป 5-6 ตัวเอง
กูออกของผิดลืมออกมีดป่ามา ออกลองซ้อนมาได้
กูขอขำก่อนขอขำหน่อย
ไหนกูขำ มึงขำเหี้ยเลยโห นี่ดูกูขำดูขำ
มา
เย้ฮ่าโตอันนี้เต้นว่ะ
นั่นมึงขำจริงปะน่ะไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้เหี้ยแค่ด้านบนเจอไอ้นี่มัตตยี
นี่ขำโชว์ขำโชว์ขำโชว์รอบนึงขำโชว์รอบนึง
เออไปขำใส่แบมเถอะ
เอ้ยอาจจะเอ้ยเอา บอเอาบอเอามาตีเอาบอเอาบอเอายิงไม่โดน
เฮ้ยเอาดิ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 เอาเลยเอาเลย
sorry
ไม่เป็นไร
เอาบอเอาบอเอาบอ
ไม่เป็นไรตัวนี้ฟาร์มง่ายเดี๋ยวแก๊งเร็ว
แก๊งเร็วแก๊งเร็ว
แก๊งเร็ว
แก๊งเร็วไอ้เหี้ย
แก๊งล่างเนี่ย โจเอาบออุ้ยมาเตอร์ยีมันเอาว่ะ
เอาแล้วไงอ่ะ
เอามาเตอร์ยีมาเตอร์ยีเอา
มึงก็จะเอาเหมือนกันแหละ
โอ้ยขอคีมั่งก็ดี โอ้โหนุ้ยแม่งตีแรงไหวอ่ะ
แรงอะไรวะ
มันเหมือนตีแรงนะเว้ยแบบกูไม่ได้คีบเลย
แรงแต่เปาะดิ
ด้วย
น่ะไอ้เหี้ยสอนไอ้สองผัวเมียนั่นได้แล้ว
แรงแต่เปาะ
เอ็นบนรายงานสถานการณ์สิ
ต่อไปเพื่อน
ฮะ
รอกูเวล6อ่ะค่อยคอมโบชุดเดียวเลยสัตว์
กำลังดีอยู่ โดนคู่เว้ย
โอ้ยมาเตอร์ยี หนุ่ยจะบวกก็บอกนะเดี๋ยวใส่โล่ให้
เออได้แล้วเพื่อน มึงนี่มันคนดีจริงอันนี้ใส่
มาเตอร์ยีนี่
support เหรอ
เราเล่นขอ
เออเฮ้ยชิบหายกูละ
กดนี่ล็อกเลยนะ
ขึ้นให้ใช้ฮิวอีกโอ้
อุ้ยนุ้ยนุ้ยแม่งอันติแม่งก็คล้ายๆยิงบีมนี่หว่าแต่มันยิงค้างอะไรของวัวยิงทีเดียวแต่แรง
มันใช้ไอ้นี่หนวดตี
มา
เออ ไม่อันติมึงอะคล้ายๆยิงบีมเนี่ย
นี่กูเพิ่งรู้ว่าในแอร์การ์ดมันเล่นแบบนี้ได้
ถ้าเน็ตแรงก็เล่นได้นะเพื่อน
อ๋อมึงใช้ air card เล่นเหรอนุ้ย
ใช่ โหมินเนี่ยนนี่วิ่งโคตรเร็วเลยตอนกูหลุดเนี่ย
ได้เวลากลับบ้าน
พยายามตอดมันให้โดนก็พอเดี๋ยวกูจะได้ล็อกแต่จระเข้มันกลับบ้านไปแล้ว โจไปหนึ่งที
จระเข้กลับบ้านแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะกลับเลยนะ
อุ้ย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  มันมาแล้วอุ้ยทำไมมันยังเวล3 ตัวเราอยู่เลยวะ
อือหือ
ป้อมตีก็ได้ EXP นี่
ใช่เหรอ
อืม ไปได้
ว่าคุณต้องไปซื้อมานาเดี๋ยวาไม่ต้องซื้อฮิวหรอก
เบสถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เวลเลยเราจะได้ XP ป่ะวะ
ฮะ
หึอะไรคือไม่ได้เว
หมายความว่าไง
มอนน่ะแบบสมมติเราอุ้ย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 
ลแล้วได้ EXP
อย่ามาโปรโมทเกมในนี้แบงค์มันต้องพูดถึงเกมนู้น
อุ้ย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 
กูก็เบื่อมึงเหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบสไอ้แบงค์เอาเลยแบงค์
ใส่โล่แล้วกูใส่โล่แล้วอุ้ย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 มาเตอร์ยีเพิ่มเลือดโชว์
แบงค์ระวัง รอก่อนรอก่อนเออ
เอาตัวรอดอยู่เพื่อนเอาตัวรอดได้อยู่
มึงใส่ก่อให้กูแน่นะ
ก็ตะเกียใส่ก่อนแล้วมึงไม่เดินเข้ามารับอ่ะ
โทษโทษโทษ
มันเป็นแบบ skill ปลาแล้วมึงต้องเข้ามารับเลย
อ๋อ โทษทีโทษที เย้จะสโอบ first blood
เขาโหดจริงไอ้เหี้ย เนี่ยเวล6เนี่ยกูได้หมดเลยเนี่ย
เหรอ
ให้10เลยสัตว์เวล6อ่ะ
แก๊งทีแทบตาย
โอ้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  อย่าเอ้ยแบงค์ไปเลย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 
เย็ดเย็ดเย็ด
ได้ไปแล้วหนึ่งตัว
แบงค์ฝากเลนบนก่อนแล้วกันขอกลับไปเอามานาก่อน
เค ดีแน่กูล็อกได้อะไรเงี้ยอุ้ยอุ้ยป้อมยิงบักหำ
ป้อมยืมประคำ
เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าว
โจ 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 โอ้ยนุ้ยมาเร็วๆกูจะได้กลับไปเติมเลือดเติมมานามั่ง
เวลากูมากูขอโทษทีนะเพื่อนกูกลับช้าหน่อย แล้วกูไปเผื่อไปซื้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยขายเอาวาดมา กำลังขึ้นไปเพื่อนรอก่อน
เดี๋ยวเขาเล็กแล้ว
ไหนแบงค์เอ้ย
อุ้ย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 มาเตอร์ยีชิบหายละ
แบ็ค คุณเบสเราคุณเบสเรา
หึ
กำลังมาเพื่อน Source area เอ้ย
โอ้ไอ้คอกคนใด
<laughs> เขาคนใด อุ้ยโอ้โหเสร็จใส่ skill ผิดไม่น่าเลยกู
เนี่ยกูใส่โล่แล้วเห็นไหม
โอเค thank you แบงค์มึงก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน ไม่ชอบมาตะอีดนี่มันหิวนี่ไง เต็มเต็ม
มานาหมดวันนุ้ย
แล้วแต่เลยเพื่อน โอ้โห แบงค์เอ้ยเกาะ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 
นุ้ยตายนุ้ยนุ้ยตายเกาะเหี้ยมานาหมดไอ้สัตว์ มานาหมดหลอดแล้วเนี่ยยังขอเกาะกูอีก ไอ้เหี้ย เติมเลือดเติมมานาก่อน ไหนดูพี่เบสกูซิพี่เบสกู
มึงจะกลับทำไมไม่มีคนกันป้อมโอ้โหไม่ทันเลยกู
อะไร
เอาไปเบสเอาเลยเบสเอาเลยเบส โอ้โห double kill เลยทีเดียว
อ้าวเล่นกลางแลกกันเฉย
มานุ้ย
ฮะ
เออนุ้ย
เป็นไรมันสายเหลืองเหรอ
อันติกูมาแล้วอันติกูมาแล้ว นุ้ยบวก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 
ลำแสง ลำแสงพิฆาต
ใช่เหรอ
บวกอันติมาแล้วเร็วๆ
ก็บัวอยู่เนี่ยก็จะวิ่งไปหามันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดินุ้ยเอาดิ
เอาเลยเอาเลย แบงค์เอาเลยเดี๋ยวโห นั่นแหละ
โอ้ยไม่ตายว่ะมันฮิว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 
มันอยู่ใส่หน้า แล้วไงล่ะมึง เฮ้ยเฮ้ยแบงค์แบงค์เอาวะเอาวะเอาวะ
อุ้ยมันฮิวอ่ะนุ้ย โอ้ยยากว่ะนุ้ยยากว่ะแม่งฮิวแม่งฮิว แล้วตะกี้กวนติไม่โดนเต็มๆด้วยอันติแค่เฉียว
โห
ไม่ได้แล้วแบงค์
ได้ว่ะนุ้ย
ฮะ
โอ้เครียดเลยบักหำ
ทำไมมันต้องบักขำด้วยวะ
เป็นคำพูดติดปากไอ้อ้าวไอ้จระเข้ไม่กลับว่ะ
เอ้ยป้อมก็ยิงกูอีก
นุ้ยเอาบูเปล่า
ฮะไม่เอาเพื่อน
เอามีมานา
อ่ะไม่เอา
แน่ใจนะ
เออ 100%เลยเพื่อน
มันรีมานาเลยด้วย
ไอ้กูก็เพิ่งหัดเล่นรักไง
ไม่เป็นไร
ไอ้ฝนแม่งเล่นโคตรเก่งอ่ะรักอ่ะ
อืม มันตีกูก็มาว่ะแบงค์
อันติกูใช้100มานะตอนนี้มานะกูแค่เหลือแค่200เอง
เออ
เฮ้ยมึงใส่ดิใส่ skill ไปดิใส่
เฮ้ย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 
skill ไปดิ ติจะมาแล้ว10 วิ10 วิ รอไปก่อนรอไปก่อน10 วิ10 วิ เดี๋ยวกูยิงเต็มเต็มเลยเนี่ยมึงยืน ulti ชาร์จไปเลยเดี๋ยวกู ulti ต่อเลยเนี่ย
อันหนึ่งไปหนึ่ง
ใส่โล่ใส่โล่ไอ้นุ้ยโอ้ชิบหายแล้วมึงไม่ได้โล่
เปิดเปิด
อย่าเพิ่งไป
เปิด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 
เอาไอ้เหี้ยชิบหายไอ้สัตว์
ไอ้แบงค์มันตีวุ่น
ว้าว
แบงค์ไม่โดดอติว่าวแบงค์อติว่าว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ใจเย็นดิเฮ้ย
ว้าวเลย ช่างแม่งได้คิวไปหนึ่งตัวแล้ว
มาแล้วคุณลุงถือปืน
ไอ้เหี้ยคุณลุงปืนใหญ่
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกโอ้โหแบกปูน อุ้ยเอาเข้าไปแบงค์
ลองมันยิงเป็นทอสอัดหน้านะ
ฮะ
วิ่งเป็นทอทันหน้า
คืออะไรวะเมนทอส
เฮ้ยนุ้ยกูขออนุญาตกลับบ้านก่อน
เออเชิญเลยเพื่อนให้กูอยู่กับสามตัวเนี่ยนะ
สามตัวยิงเมนทอสอัดหน้า นุ้ยนุ้ยมึงระวังตาย
ฮะ
เอ้ย
นะเว้ยมึง
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ยิงเมนทอสอัดหน้าไอ้เหี้ย
โอ้โห ตายแน่นอน
จากการคาดเดาของกูว่าไม่น่าจะเหลือไอ้เหี้ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ไปบนแป๊บ สามตัวเลยบอก
เออใช่สามตัวเลย
ตีแม่งครึ่งแบบไอ้เหี้ยอันตี
ดูผมสิมีน้องหมาติดตัวอยู่ด้วย
มาเบสเบสมาช่วยกูหน่อยเร็วเบสเร็ว
จุดเลือดก่อน
เบสมึงออกอะไรวะทำไมมีหมาติดตัวด้วย
พีซี
บางทีก็งงกับหน้าจอตัวเอง
ป้อมแตกไอ้เหี้ยป้อมแตกไอ้สัตว์ป้อมแตก
ตอนแรกมันบอกว่า auto config เดี๋ยวบอมบนแตกแล้วเบสเออนั่นแหละนั่นเอาไป โอ้โหเบสรอดมันนะเบส ตัวเบสมันตีดูดเลือดนี่หว่า triple kill
โอ้เบสมันไม่แบ่งกูคิวเลยว่ะเบสมึงห้าวมากเอาคนเดียวเลย
อ้าวเห็นมึงยืนอย่างนั้นกูคิดว่ามึงจะมาลาดกูถูก มึงก็ยืนที่นั่น
โอ้ยเบสแม่งโหดว่ะ
โอ้เล่น L level 30ไม่โหดก็บ้าแล้ว
เอาอะไรแค่บอทเดียว
เออ เล่นกับคนว่าพยาง
มึงจะอัดกี่ตาเนี่ย
อัตราเดียว
นึกว่าจะอัดแบบยาวๆทำคลิปยาวๆสักหลายๆชั่วโมง
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยมันใช้แอร์การ์ดนะเว้ย
เฮ้ยมาแล้วคุณลุงถือปืนเอาเปล่าเอาเปล่า
แล้วแต่มึงเลยเอาไปเลยกูให้ เอาไปเลย
มึงก็ช่วยกูหน่อยก็ได้นะ
ไม่เอาเนี่ย
ไอ้ยังมันจะยิงเป็นคอร์สอัดหน้ากูเนี่ย
ไม่เอาอันน่ะ
มาสเตอร์ยีมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
ยาโซอยู่ข้างหลังอ่ะ อ๋อ ปัด
จ้วงโอ้โหนุ้ยเอ๋ย
อะไร มึงไม่
ข้าง
เหี้ย
ได้คิว
บนนี่มันคู่
แล้วก็ตัวเลยกู
นะ
ข้างบนนี่มันคู่หูลำแสงไง
ยิงลำแสงไม่เคยจะโดนกูอะ
อันตีลำแสงเหมือนกันเลย โอ้โหขอถอยทับก่อนแล้วกัน
ไอ้นุ้ยวันนี้เล่นยาวนะเว้ยเฮียกูซื้อบูธมาแล้ว
เรื่องของมึงเหอะ เรียบร้อย โอ้ยคุณลุงถือปืนครับรอหน่อยครับ
ได้นะได้นะ20 วิ
ลุงครับลุงไม่รอเลย เลือกแค่นั้นก็วิ่งกลับฐานซะแล้ว
แต่ตอนนี้อันติกูจะได้หน่วย10 วิหน่วย10 วิโอ้โห
ชีวิตยาโซแม่งแฟดเลย
โอ้โหยาสโอะแม่ง
มันจะลาดอย่างเดียวบอก
ป้าอู้ห
อุ้ยแบงค์ใครยิงให้มึง
ู อู้หูอีกตัวเดียวเอ้ยกูไม่ได้ยิงนี้
ลายาสโอะได้
อู้หูอู้หูอีกตัวเดียวเองอ่ะเบสเบสเบสอย่าหิวเบส
โอ้ นี่เข้าไปข้างในเลย
ว้าวกลับบ้านเบสเชื่อกู
ไม่มี skill กระโดดข้ามกำแพง
มีแต่เดียวเลย
เหลือมินเนี่ยน2ตัวตีสักนิดนึงพอกลับบ้าน นั่นแหละยาสโอะโชคดี
อีก
ตัวนัดหนึ่ง นี่มันแน่ใจนะว่า
ใครจะได้ใครจะได้ใครจะได้เร็วเร็ว
โอ้ทำไมต้องดูกูด้วยวะ
ไม่ทันแอสซี่
โอ้โหมันมีการควิกกูด้วย อ้าวได้พ่อหนุ่มได้
มีใครจะเอามังกรไหม
นี่กูไม่ได้ใช้ทักษะวาร์ปเลยนะ ยาสุโอสู้สู้ยาสุโออ้อยาสุโอตุ๊บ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 เรียบร้อย
เดี๋ยวดูรักเดี๋ยวดูโห รักกับลุงหนวดที่หายไปอ้าวรักแฟดติด
<laughs> ว่าจะมาดี
และนี่คือตามติดชีวิตมาสเตอร์ยีนะฮะ เป็นไง
เอาดิเบสเอาดิเอาดิเอาดิ
ปักหวัดอัดหน้า
ๆมันปักหวาด
อ้าวไม่โดน เอาเลย
เรดลักลักลักโอ้โห
จ้วง ลัดไปได้อย่างสวยงาม
ชอบท่ากลับเบสอะมันเหมือนบินกลับยังไงไม่รู้
เออเนี่ยมันแปลงร่างเป็นเครื่องบินแล้วบินกลับอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยช่วยอาชีหน่อยแบงค์อาชีหน่อย
โอ้อาชีมึงอย่ารอดเถอะ
เอา
โดนตามขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็มีจิตใจแห่งความกล้าหาญแล้วเว้ย
ยังจะหิวอีกอาชีไอ้ฮา
กระหาร กระหารด้วย
<laughs> กล้าหาญ
ทำไมอาชียิงเบานะ
ในเมื่อหิวกูก็สนับสนุนวะ
โอ้โหคุณลุงถือปืนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันยิงอติไปแล้วอ่ะอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยมันยิงฮอนใส่
ยิงหอนพอเป็นทอส
เอาเหรอ
ยิงลูกอมหอนใส่
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูได้อะยิงหอน
ลุงลุงลุง ลุง
ก็มันมาเป็นเม็ดเนี่ย
ลุงไม่ไหวแล้วลุง
ลุงบอกพี่คอมโบ
แล้วใครไปฆ่า
เบสไง
เบสเป็นคนเดียวเลยเหรอ
หมาหายไปแล้วกลายเป็นเงา
เออเบสมันเอาคนเดียว
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ก็ดูของแม่งดิ ตีรัดแม่งไกลจริง
โอ้เลนกลางนี่โอ้โหของชอบ
กลางกลางนุ้ยกลางนุ้ยนุ้ยนุ้ย
ฮะ
เลย
มึงลงไปแก๊งมันก็ดี
กูยังไม่พร้อมเดี๋ยวใจ
เฮ้ยเลนกลาง ได้ควาดคิวแน่ๆเลยเรา
เฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ย โอ้กูว่าได้ควอนแล้วว่ะเบส ไม่ต้องไปหวังอะไรกับเบสละ
ไม่ได้แล้ว เวลาไปเป็น
ป้าบ ไม่ได้ตัวเหี้ยเลย
เพนตะคิวเลยไหม
ยัง
เอ็ดไรสัตว์
ถ้ากูไม่มามันคงไม่มา
ไปละกูไม่อยู่ละ
ไอ้นุ้ยเอาป้อมก่อนดิ
เออ ให้มินเนี่ยนฆ่าบ้าง
เบนไม่ใช้มานาใช่ไหมตัวแก
ไม่
ก็เหมือนกับชิวาน่า โอ้โหแม่งครั้งเดียวแม่งไปเลยทั้งป้อม แล้วใครมาโฆษณาแถวบ้านวะเนี่ยโอ้ยคอคูไดคอคูไดมา
มึงได้ยินเสียงอะไร
ฮะ
ถ้าขายลองกองบ้านเองอะ <laughs> ผ่านหน้าบ้านสดๆร้อนๆเลยไอ้ยาสุโอเอาดิยาสุโอ
แบงค์ปล่อยให้ยานซูโชว์โหดด้วย นั่นน่ะ
โอ้โหกูไม่อยากใช้อันติเลยเฮียกูแทบไม่อยากจะใช้อันติ
มันยก
ตาบ
เลย
โหเฮียยาสุโอ triple kill
บอกตรงเล่นไปคอทีไรกูโคตรใช้มานาโคตรเปลืองเลย
มันต้องใช้มาในการต่อเลย
ออกเลยมานาป่ะนุ้ยออกแล้วนี่หว่า
ฮะ
ออกเลยมานานี่
ไหนว่าออกเรียนมานา
ก็ที่มึงออกอยู่สมุดนั่นน่ะ
เออ มันเอาไปรีเร็วหน่อย
ออกหมอกแล้ว
ทำไมอาชียิงรัวจังเลยวะ
ก็มันยิงเลย
มึงก็ดูมันออกของดิ
ไม่ธรรมดา
โอ้ยอันติว่าวอีกแล้ว
ต้องน่าจะตัดสินใจดีๆก่อนยิงอันตินะดูเหมือนอาชีพทำไมรีบจัง
ไปด้วยเบส มันจะกัดทั้งสามคนเลยไหมเนี่ย
อาชีบอกทิ้งกูอีกแล้วไอ้ห่า
มันลัดกูไปเยอะ เดี๋ยว1,000ทำอะไรดีวะเนี่ย
ยังไม่ใช้ลูนคิง
เฮ้ยยาสุโอะวิ่งโคตรเร็วอ่ะโอ้โห
มันออกเลยอะ รองเท้าเกาะ แล้วก็ดาบสายฟ้ามันเพิ่มความเร็วด้วย
มาไปดันเลนล่างแล้วอาชี
เบสรออันติก่อนเบสค่อยบวก
double kill ชอบ skill ไอเบสแม่ง warp ข้ามไปนี่ได้
กระโดดข้ามกำแพง กระโดดกำแพง
เดี๋ยวจะโอไม่ไหวนะ
ตามติดชีวิตยาสุโอะ
โอ้โอ
ไม่ไหว้เฮียแล้ว
skill
ไม่ไหวเฮียอะไร
อันติมันแรงจะตายยาสุโอะ
กูเล่นยาสุโอะไม่เคยอันติใส่กับคนเลย
ใช่ไหม นี่สกิลใส่
กูว่าจะลองอันติกับคีเพื่อนติไม่ได้
เดี๋ยว มาเต้นกัน
เป็นไร
ไอ้แบงค์ไม่เต้นเหรอ
เต้นเหรอ เต้นเฮียเบสอะ
กด control แล้วตามด้วยตัวเลข ชอบ ชอบ ชอบ
มึงทำเฮียอะไรกันเนี่ยฮะ
<laughs>
เอาเลย
กูไอ้เหี้ยแบงค์ขำแม่งสะใจยิ่งหาย โอ้โอ้เอาเปล่าเบสเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
มาเลย เดี๋ยวรอล่อมันออกมางอน
สักหน่อยสักหน่อย
อุ้ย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 
โอ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่ง
สงสัยจะตายแล้ว ไม่น่าบวกเลยลูก
มึงอะไม่ควรจะออกไปตั้งแต่ที่แรกแล้วเบส
เฮ้ย ยาสุโอะ
ที่เบสตายเหรอ
ตายดิ
มึงดูยาสุโอะ
ฮ่า
ยาสุโอะออกเคียวมานะสุดยอดไปเลย
ไม่ทำอะไรของมันอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออเฮ้ย ยังไม่เอายังไม่เอามันปล่อยฮอนคูมา
แบงค์แบงค์ แบงค์ ยาสุโอะออกเคียวมานาว่ะ
ฮะ อะไรยังตัวออกอะไรนะ
ทั้งที่มันตัวมันไม่ใช้มานา
อ้าว กูเพิ่งรู้ว่ายาโตโอะ ไม่ใช่มานา
ยาสุโอะออกโอ้โหดาบมานะ
ไม่ธรรมดา กูไปแล้ว
ธรรมดา
โอ้โหเกือบฆ่าได้
ไม่ข้าต้องไปให้ทัน
ได้แรมเพจเฉยเลย
โอ้ข้าได้กี่ตัว
ตูม อันติมันน่าจะยิงเลยเนาะไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
สนใจเอาบาลอนไหม
จะตายโอ้โห
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
ไอเทมดูดเลือด3 อัน
กูว่าอาชีพมันน่าจะรีบแน่ๆเลยเฮีย
พ่อให้ไปอ่านหนังสือแล้วเอ้ยที่ช่วงสอบแล้ว
เอ้ยสักหน่อยเออ ไม่โอ้โหไม่ทันหมดเลยกู
ไปแล้วตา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 
เออ
มีเบนเข้าบ้านเลยสัตว์
โอเคนะครับผมไปเจอใหม่
โอ้
part หน้า
ย
สวัสดีครับ